เสียงนกหวีดพร้อมเสียงตะโกนอารยะขัดขืน ดังกึกก้องสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ นี่คือเสียงของนักศึกษา อาจารย์ และบุคลากรคณะเศรษฐศาสตร์ และคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่แสดงถึงการคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม พร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาล และสภาผู้แทนราษฎร แสดงถึงความจริงใจความกฎหมายฉบับนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวทางการคัดค้านกฎหมายล้างผิดคนชั่ว ฟอกตัวคนโกง ของภาควิชาเศรษฐศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ถือเป็นหน่วยงานแรกในสถาบันอุดมศึกษาของภาคใต้ ที่ประกาศหยุดการเรียนการสอน ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน 2556 ตามหลักอารยะขัดขืน
เราจะหยุดสอน เพื่อแสดงถึงอารยะขัดขืน พอมีมติแบบนี้ เราก็เชิญเด็กมาทุกชั้นปี มาประชุมเมื่อตอนเย็นเนี้ย เพื่อแจ้งให้เขาทราบว่าเรากำลังทำอะไร และอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงทำเพราะว่านี่คือวิธีการต่อสู้ด้วยสันติวิธี ที่อารยชนเขาทำกัน
จะเชื่อใจรัฐบาลได้อย่างไรว่า180 วันเขาจะไม่สับขาหรอกเขาจะไม่ทำอะไรเลย เราก็ได้แสดงวิธีหนึ่งที่เขาเรียกอย่างสันติว่าอารยะขัดขืน เพื่อแสดงเป็นจุดสัญลักษณ์ให้รัฐบาลเห็นว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไรครับ
อาจารย์นะครับบุคลากรรวมถึงคณาจารย์นักศึกษาที่มาทั้งหมดในวันนี้คือมาด้วยใจจริงๆมาเพื่อแสดงอารยะขัดขืน 13-15 คือ 3 วันจะเดินมาทวงกันทั้ง 3 วันเลย มีการรณรงค์นะครับทำป้ายทุกอย่างเลยแล้วก็ทาง Facebook โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ทำแล้วก็ได้มีการเข้าประชุมกับทางมหาลัยคือทางส่วนกลางเพื่อจะดำเนินการขับเคลื่อนต่อไป
การเดินขบวนรณรงค์เพื่อแสดงจุดยืนทางการเมืองของนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในวันนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่นักศึกษาร่วมแสดงพลังถึงภายในสำนักงานอธิการบดี ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ สะท้อนถึงการให้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของสถาบันอุดมศึกษาในภูมิภาคแห่งแรกของภาคใต้
การเดินครั้งนี้เนี่ยเป็นการเดินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่นักศึกษามอเคยจัดขึ้นมา ทั้งการเดินเข้าไปคือกล้าเดินเข้าไปถึงสำนักงานอธิการบดีเข้าไปในอาคาร เราไม่เมินเฉยไม่เพิกเฉยกับเหตุการณ์บ้านเมือง แล้วพอเข้าไปในสนอพี่ๆสนอก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรคือให้เดินได้ นี่ก็ต้องถามว่าผู้บริหารคือท่านอธิการบดีหรือว่ารองอธิการบดีฝ่ายกิจกรรมนักศึกษา ถามว่าปิดกั้นไหมณจุดนี้ผมไม่เห็นท่านออกมาปรามอะไรนะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่มหาวิทยาลัย ห้าม ไม่ให้เราทำผมยังไม่พบปัญหาอะไร มันก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนั่นไม่ใช่สาระสำคัญ
ขณะเดียวกันบทบาทนักศึกษาต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่มักถูกสังคมตั้งคำถามอยู่เสมอว่านักศึกษาหายไปไหนการออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้ได้ตอบคำถามแล้วว่าวันนี้พลังนักศึกษาได้ตื่นฟื้นขึ้นแล้ว
เมื่อ เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เด็กหนุ่มสาวของเรานั้นสนใจปัญหาบ้านเมือง เมื่อถึงเวลาที่เขาทนไม่ได้เนี่ยเขาก็ออกมา เขาออกมาโดยไม่มีใครบอกให้เขาออกมาเอง
อย่างนั้นก็มีกลุ่มหนึ่งที่ออกมาร่วม แสดงจุดยืนของตัวเองว่าฉันไม่ได้เห็นด้วย ฉันรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่วแล้วฉันก็ยืนในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นว่าดีและถูก
ในขณะที่สถานการณ์บ้านเมืองยังอยู่ในช่วงวิกฤตไม่มีใครบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการแสดงจุดยืนทางการเมืองของนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในวันนี้คือที่นี่ให้สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกตามวิถีประชาธิปไตยโดยปราศจากการใช้ความรุนแรงและเคารพสิทธิของผู้ที่คิดเห็นแตกต่างฉันทวัฒน์แซ่หลีถ่ายภาพทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน